สำหรับวันนี้ครับก็คงเป็นคลิปสั้นๆครับที่อยากจะใช้โอกาสนี้ครับในการพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ตอนตื่นเช้ามาครับพบว่ามีผู้ติดตามเกิน500คนแล้วครับ ถือเป็นความสำเร็จที่ทำให้รู้สึกว่าใจฟูสำหรับช่องเล็กๆอย่างพวกเราครับซึ่งช่องของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมาประมาณ1ปีครับโดยเป็นช่องที่ต้องการที่จะสื่อสารใน2ประเด็นหลักๆครับในช่วง1ปีที่ผ่านมาก็คือ1ก็คือการพูดคุยเรื่องหนังสือกันครับ2ก็คือการพูดคุยเกี่ยวกับความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตครับซึ่งทั้ง2อย่างเนี่ยก็คงเป็นคอนเซปต์หลักของช่องของเราครับผมจึงอยากใช้โอกาสนี้ครับในการที่จะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจให้กับช่องของเราครับทั้งเรื่องของการกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับผมพูดตรงๆครับว่าถ้าไม่มีผู้ชมทุกคนเนี่ยผมคงถอดใจไม่ได้ทำช่องมาถึงทุกวันนี้ครับแล้วก็หากไม่มีการสนับสนุนจากทุกคนเนี่ยก็คงไม่มีช่อง Dearbook จนถึงทุกวันนี้เช่นเดียวกันครับ สำหรับใครเองครับที่เปิดมาเจอคลิปนี้คลิปแรกก็อยากจะเชิญชวนนะครับช่วยกันคนละ1ไลค์กดติดตามกันรวมถึงช่องของเราครับก็คือสัญญาว่าหลังจากนี้เนี่ยจะทำคลิปที่มีคุณภาพมากขึ้นครับแล้วก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือดีๆมากมายที่เราจะมานำมารีวิวในช่องของเราครับรวมถึงเหมือนที่บอกไปครับ ช่องของเราเนี่ยมีช่องย่อยเกี่ยวกับเรื่องของ Playlist of Mind by Dearbook ก็จะนำเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับสำหรับวันนี้ช่องของเราคงลาแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับทุกคนครับแล้วก็ Happy New Year ครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกคน